ไทยแล้วก็เป็นพลเมืองของโลกด้วยค่ะ ถ้าอยากได้รอยยิ้มจากพระเอกนะคะยิ้มหวานแหววหน่อยให้สมกับบทบาทนะตอนนี้กำลังมีอารมณ์โรแมนต์นะคะโรแมนติก นักเรียนคะนักเรียนทราบไหมคะว่าบทประพันธ์เรื่องอะไร ตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ขอเดชะเสด็จแม่สุวรรณมาลี ตามที่ลูกได้ไปสืบข่าว ได้บอกว่าพระธรณีศรีสุวรรณศรีสมุทรสุดสาครกำลังลงเสด็จงานแห่งลังกานครพระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่ลงเสด็จนั้น เราจะไปดูให้เห็นกับตาทหารยกทัพไปเมืองลังกานครกับเราบัดเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ
เสด็จพี่คะน้องได้ข่าวว่าทหารแห่งอังกฤษจะยกทัพมาในลังกา
ยกทัพมางั้น ยกมาทำไมกัน
น้องว่าสงสัยพระนางสุวรรณมาลีคงอดทนไม่ไหวจึงยกทัพมา
ไปเราไปดูด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย
แหมเสด็จพี่ก็ผู้หญิงกับเสด็จพี่เล่นไปอย่างนั้นแหละเพคะ
ถวายบังกะโลพระเจ้าค่ะพระถังชัยให้ข้านำสารนี้มากราบทูลพระเจ้าค่ะ
นี่มันสารอะไรทำไมข้าอ่านไม่ออก
ไหนเพคะ ว้ายตายแล้วเพคะเสด็จพี่องค์ยิ้มแว่นจะแตก
สารมันว่ายังไงบ้างล่ะ
สารอ่ะมันไม่ได้ว่าอะไรหรอกเพคะแต่ข้อความในสารสิเพคะบอกว่าลูกเขยคนโปรดของเสด็จพี่กำลังติดอยู่ที่เมืองลังกาเพคะ
เออดีเฮ้ยไม่ใช่สารมันว่ายังไงนะ
มเหสีศรีสุวรรณบอกว่าเหล่าพระไพมณีศรีสมุทรและ สุสาคร กำลังติดอยู่ที่เมืองลังกานะสิเพคะ
โถเจ้าพี่ไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไงลูกคิดถึงสามีเหลือเกินเพคะเสด็จแม่
แหม จะเป็นห่วงทำไมล่ะป่านนี้มันคงเสวยสุขกับนางแหม่มฝรั่งโน่นแทนที่จะหึงกลับเป็นห่วงเฮ้ยช่างแสนดีจริงๆลูกเรา
นี่คุณ เขาไม่ขี้หึงเหมือนคุณนี่คุณก็อย่าพูดให้ลูกคิดมากสิ
นางแหม่มฝรั่งหน้าตาเป็นไงคะเสด็จตาสวยเหมือนเสด็จพ่อก็สวยเหมือนเสด็จแม่หรือเปล่า
ก็ สวยเหมือนกันนั่นแหละหน้าตาเหมือนคุณนายที่มาในเรื่องดอกส้มสองทีอ่ะ
นางก็สวยนะสิคะมีหน้าล่ะเสด็จพ่อถึงไม่ยอมกลับมา
แหม ดูพูดเข้าสีหลานคนนี้นี่ว่าแต่เราจะทำยังไงกันดีไหมคะเสด็จพี่
ลูกขอไปตามเจ้าพี่ศรีสุวรรณกลับมานะเพคะลูกไม่อยากเป็นไม้ให้อายใครนะคะ
ถ้างั้นทหารจัดเตรียมกำลังพลให้พร้อม แล้วก็นางสนมกำนันจัดเตรียมให้พร้อมด้วย อาหารด้วยนะเราจะออกเดินทางแล้วเอาทหารไปสัก10 20 30 40เอาไปสัก50นายก็พอแล้ว
ลูกขอไปด้วยนะเพคะเสด็จพ่อลูกอยากไปดูเห็นกับตา หม่อมฉันก็ขอไปด้วยนะเพคะเสด็จตา
ได้ถ้างั้นเจ้าเตรียมตัวให้พร้อมแล้วกัน
อ้าวแล้วหม่อมฉันแล้วไหมคะเสด็จพี่
เจ้าไม่ต้องไปหรอกคอยอยู่ดูแลเมือง เจ้าแก่แล้วเดี๋ยวก็เมาขี้ตายสลอกข้ายิ่งมีเมียคนเดียวเดี๋ยวก็หาเมียใหม่หรอก
แล้วเสด็จพี่จะพานางกำนันนางสนมไปทำไมล่ะเพคะอย่าให้หม่อมฉันรู้นะว่าเสด็จพี่จะพาพวกนางไปเปลี่ยนบรรยากาศนะ
ก็อาจจะใช่อย่างนั้นเอ้ยไม่ใช่เจ้า ถึงยังแก่ยังสาวเลยนะโอ้โห ว่าจะให้ไปดูเล็กดูน้อย
หาว่าแก่แล้วนะคะเมื่อคืนไม่เห็นพูดอย่างนี้บ้าง
โอ้ จะไม่พูดอีกแล้วล่ะถ้างั้น พี่ขอเตรียมตัวก่อนนะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะข้าหัตถชัยให้ข้านำสารนี้มากราบทูลพระเจ้าค่ะ
เรื่องอะไรอีกล่ะข่าวดีหรือข่าวร้าย
ก็รีบเปิดดูเร็วๆสิเพคะพูดอยู่ได้
โธ่ไม่น่าเลยสุดสาครไม่น่าเลย
พี่หัสชัยว่าพี่สุสาครเป็นอะไรเพคะเสด็จพ่อ
หัสชัยเขาบอกว่าตอนนี้สุดสาครไปติดเสน่ห์อยู่ที่เมืองลังกา
ฮะพระเจ้าช่วย หม่อมฉันว่าสุดสาครไม่น่าจะเป็นเช่นนั้นนะเพคะ พระสุดสาครก็อาศัยอยู่กับเรามาก็หลายปี หม่อมฉันไม่เห็นจะมีวี่แววแบบนั้นเลยนะเพคะ
นี่แหละนะ เรื่องรักนี่แหละนะ คือผู้หญิงกับผู้ชายเจอกันก็เหมือนน้ำตาลกับมดมันห้ามกันได้ซะที่ไหนกันล่ะ
โหเสด็จพี่สุสาครคงเจอพวกนางใหญ่มันเล่นของเกินไปสิเพคะถึงได้ไม่ลืมหูลืมตาไปนะสิพระองค์
เรื่องรักๆใคร่ๆวัยหนุ่มสาวก็ห้ามยากอย่างนี้แหละ ที่อื่นๆก็เป็นเหมือนกัน ดูอย่างหว้านใหญ่วิทยาทั้งนั้น ก็ห้ามยากแบบนี้แหละ
เจ้าพี่มันเกี่ยวอะไรด้วยล่ะเพคะ
มันไม่เกี่ยวหรอก แต่พี่ต้องการอธิบายให้ฟังว่าเรื่องความรักมันหักห้ามใจกันยาก
แล้วเราจะทำยังไงกันดีเพคะเสด็จพ่อ
เราต้องยกทัพไปช่วยรบและหาหมอไปแก้เสน่ห์ให้กษัตริย์ทั้งสองพระองค์
หมอที่จะแก้ได้ก็มีแต่ท่านพราหมณ์ทิสาปาโมกข์เท่านั้นแหละเพคะ
ใช่ท่านพราหมณ์ทิสาปาโมกโลกเชษที่เป็นหมอเทวดาหรือเปล่า
ไม่ใช่เพคะแต่เก่งกว่าหมอเทวดาอีกนะเพคะปราบภูตผีปีศาจมานักต่อนักแล้ว
งั้นดีเรารีบไปกันเถอะ
เพคะ
เจริญพรท่านมหาบพิตร เสด็จมาด้วยเรื่องอะไร
ข้าพเจ้ามีเรื่องกลุ้มอกกลุ้มใจไม่รู้จะปรึกษาใครให้แก้ไขปัญหา
เรื่องกลุ้มใจนะอย่างท่านมหาบพิตรมีเรื่องกลุ้มใจได้เหรอ ถ้าจะให้เราคงจะกลุ้มใจเรื่องการเลือกตั้งนะมั้งเพราะตอนนี้ใครๆก็ยังตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกพรรคไหนดี จะเอายิ่งลักษณ์หรืออภิสิทธิ์ดีล่ะหรือจะเอาชูวิทย์ก็ได้นะ
ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกท่านอาจารย์ หากแต่เป็นเรื่องของสุดสาคร บุตรบุญธรรมของข้าพเจ้าต่างหากที่ตอนนี้ไปติดเสน่ห์อยู่ที่เมืองลังกาโน่น
แล้วจะให้เราเชื่อยังไง
ท่านอาจารย์ได้โปรดเดินทางไปที่เมืองลังกาเพื่อไปแก้เสน่ห์ให้สุดสาครและพ่อของเขา ส่วนเรื่องค่าใช้จ่าย แก้วแหวนเงินทองท่านปรารถนาสิ่งใดข้าจะสมนาคุณให้เต็มที่
เรื่องนั้นไม่เป็นปัญหาดอกว่าแต่จะเดินทางวันไหนดี
ท่านอาจารย์ ช่วย ตรวจจับยามสามตาดูทีว่าวันไหนเป็นวันฤกษ์งามยามดีก็จะไปวันนั้น
วันไหนมันก็ดีหมดแหละขึ้นอยู่คนเดินทางมากกว่าว่าจะพร้อมเดินทางวันไหน
งั้นเอาวันมะรืนนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวข้าพเจ้าจะส่งทหารมารับ
โอเคโอเค
งั้นข้าพเจ้าขอลาตอนนี้เลยก็แล้วกัน
ความสุขความเจริญมีแด่ท่านทั้งหลาย
แล้วท่านจะใช้วิธีใดกันหรือท่านพราหมณ์ที่จะสามารถเอาชนะพระอภัยมณีซึ่งต้องมนต์เสน่ห์นางระเบงวันลาเห็นทีเราจะแพ้ฝีของพระอภัยเป็นแน่
ถ้างั้นข้าจะเสกขี้ผึ้งอุดหูพวกท่านและพราหมณ์ทั้งหลาย ต่อให้พระอภัยมณีเป่าปี่จนปีแตกเป็นเสียงก็ไม่มีวันเอาชนะพวกเราได้ ถ้างั้นพวกเราไปกันเถอะ
เสด็จพี่พวกมันมาแล้วบอก ค่ะ
เอาขี้ผึ้งที่ข้าเสกอุดหูไว้เร็ว
เสด็จพี่ทำไมพวกนั้นไม่เห็นเป็นอะไรเลย
เอาละ ข้าจะได้เป่ามนต์คลายเสน่ห์ ให้เจ้าณบัดนี้ โอ้สลมกโตสลมกเต จงคลายจากมนต์เสน่ห์บัดเดียวนี้เพียง
ส่วนมาลีสร้อยสุวรรณจันสุดาลูกพ่อ
เสด็จพี่เพคะ ไปซะละเวงวันลาก่อนที่เราจะฆ่าเจ้าคนอย่างเจ้ามันตกกระป๋องไปนานแล้ว
เสด็จพ่อเสด็จแม่ ลูกขอประทานอภัยให้ค่ะ น้องสาวคน ที่ดีใจเหลือเกิน
เสด็จพี่ไม่ต้องมาพูดน้องเกียรติเจ้าพี่
ไม่เอานะลูกยังไงพี่สุดสาครก็เป็นพี่เราเหมือนเดิม
หม่อมฉันบีวีไปเสด็จพี่ไม่บีวีต่อหม่อมฉันไม่ให้อภัยหรอกเพคะ
โธ่มันก็นานมาแล้วนะน้อง ยกโทษให้พี่เถอะ
ไม่มีทางยังไงก็ไม่มีทาง
ลูกผู้หญิงก็ใจยากอย่างนี้แหละ
เป็นผู้หญิงงอนเกินงามก็ไม่ดีนะน้องรักงอนพอดีพอดี จริงไหมท่านผู้ชม
เอาล่ะข้าว่าเรื่องนี้คงจะจบลงด้วยดีแล้วข้าขอขอบคุณท่านพราหมณ์มากที่ช่วยคลายมนต์เสน่ห์ให้กับพวกเราทุกคน
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องนี้ก็จบแล้วถ้านั้นเราไปเลือกตั้งกันเถอะ
พร้อมแล้ว พร้อมหรือยังครับนี่
พร้อมแล้ว5 4 3 2
โอเค เมื่อกี้นะครับเราก็ แสดงละครรู้สึก ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวนี้ก็ปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วรอแต่ฉลองอย่างเดียว และไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อก็ แค่นี้เราสบายแล้วเรา
ความรู้สึกเหรอคะตื่นเต้น พูดไม่ถูกขึ้นเวทีมาหลายครั้งแล้วครั้งนี้รู้สึกว่าตัวเองสวยที่สุดค่ะ
ถึงผมจะออกโดดเดี่ยวนะครับแต่ก็ ภูมิใจสุดๆครับอบอุ่นมากเลยครับผม ครับแค่นี้แหละ
รู้สึกว่างานนี้แรกที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรจะพูดหรอครับ ผมขึ้นไปผมก็สั่นทั้งรถแล้ว นั่งอยู่ก็เย็นว่าส้มมันขาดครับ เย็นโอ้ผมไม่มีอะไรจะพูดผมรออย่างเดียวผมรอกิน บุฟเฟ่นะครับ ผมไม่มีอะไรจะพูดครับ ครับผมไม่มีอะไรเพราะ ผมไม่มีแล้วครับหันไปเถอะครับผมไม่มี